ไปลุย Cursed House House of the Past ไปลุยเข้าบ้าน
อ๋อ
ใช่
ทำงาน โอ้
โอ้ ภาพสี
อุ้ยเหี้ย
<laughs> เหี้ยจริง
เหี้ย
มาถึงมึงก็เฮียเลยเหรอกูยังไม่ได้ดู
มาถึงปึ้ง
ฮัลโหล <chuckles>
โอ้โห โหลไอสัตว์ โคตรเหี้ย รอบนี้เปิดได้สองจอนะเว้ย
เฮียสองจอกูว่ายิ่งยากกว่าไอ้เฮีย
ข้างนอก กูว่างั้นแหละ
โอ้เฮีย ยังไม่ทันได้จำเลยกูว่าแม่งมีแล้วล่ะ ตู้วายมันเปิดใช่ไหม
เออใช่ตู้ไวเปิด เสียงอะไรวะ นี่ห้องอะไรเนี่ย
ไม่ของของอันก่อนหน้านั้นสิไม่ใช่ของของไม่ใช่ของอันนี้สิ
ไดนิ่ง ไม่ไม่ อ๋อนี่เป็นเก้าอี้
เอออันนี้เปิดอยู่อันนี้ก็เปิด
อะไม่นี่นี่เก้าอี้นี่เก้าอี้
อ่า อ๋อเก้าอี้เหรอเฮียแม่ง ดูยากสัส
แกกับตู้ไว เมื่อกี้มันยังเสียงแก๊กๆอยู่นะเออวะ
ตู้เย็นเปิด ตู้เย็นเปิดอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ได้เปิด เอ่อห้องครัว จอโอเพน ประตู เสียงอะไรวะ
แป๊บนึงนะกูขออ่านไลน์ก่อนมีปัญหามีเรื่องด่วน
อุ้ย Big Anomaly หมูฟิกได้ส้นตีนจริง
ฟิก มันฟิกแบบนี้อะ
รอบนี้มันฟิกได้กวนตีนจริงๆอ่ะ กวนตีนตั้งแต่กล้องเข้ามาแล้วนะ กูเปิดกล้องสองดีกว่ากูไปชอบห้องนี้เลย
ไม่รู้สีจะดูง่ายขึ้นเปล่าวะ
มันจำได้ง่ายขึ้นแต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะยากขึ้น เพราะว่าของมันเยอะขึ้นนี่
ไม่แน่ใจ
ไอ้ปีไอ้
ไป
มอน ภาค Legend of the Guild อ่ะที่มันจะฉายทาง Netflix กู
ประตูเปิด
หืม
ห้อง study study จอ open ตรงนี้ ขวาล่าง
อืม
อืม
เกียก
เห็นแล้ว เอ้าทำไมจอด้านซ้ายคือเล็กคืออะไรวะ
เกียก จอสองไง
อืม
จอ สอง ไว้ดู
ไปดูเหตุการณ์จอสอง ไม่ใช่ห้องนี้เปิดจอสอง มึงดูดิวิธีแก้มันอะ
ตกใจเลย
ดูกี่ทีก็สะดุ้งเนี่ย
ตกใจ <chuckles>
มันเป็น อะไรวะ เมื่อกี้กูดูไม่ทัน
มันวิธีแก้ไง
ไอ มันเป็น
เนี่ยมันไอ้เหี้ยขวดแชมพูนะมัน Head and Shoulder ใช่ไหมเนี่ย
รู้ไหมขีด
ไม่เอา
<laughs>
เขาไม่ได้จ่าย
เออนี่มัน Head and Shoulder นี่หว่า
ใจเย็นเขาไม่ได้จ่าย กูต้อง
ใครแม่งซื้อภาคสองให้ไอปีวะ
ทำไมมันมืดจังวะ
เดี๋ยวกูเอารูปขึ้นแม่งเลยสัตว์
น่ากลัวจริง
อยู่ที่ภาพไม่ชัดวะ
ชัดอยู่นะ
จะชัดอยู่นะ
อืมภาพมันเบลอ
หรือว่าเน็ตกูกากวะ
ก็ไม่แน่กลัวไม่น่าใช่
เอออันนี้ของของกูเริ่มแตกแล้ว
เออกลับมาชัด เออกลับมาชัดละมึงก็แตกเหมือนกันใช่ไหมเอก
มันเพิ่งเริ่มแตกเมื่อกี้ตอนมึงพูดว่าชัดอะ
แตกเหมือนกัน
เออกูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยย้อนกลับไปหน่อยดิ
อะ
ห้องครัวขวดวายมันอยู่ข้างบนเหรอ
เออทำไมทำไม
ก็อยู่ ก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ควรอยู่
อยู่เหรอ
ถ้าไม่แน่ใจก็ส่งไปก็ได้นะไอ้ object extra object นะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอาตีหนึ่งไง
อ๋อไอ้เหี้ยตกใจว่าเดี๋ยวห้องนี้ต้องมีพี่พี่สาวแน่เลย
อืม อืมพี่สาวแน่นอนไม่รู้อยู่มุมไหนอะ
ไม่มีเห็นปะ
ไม่ใช่
แปลว่ามีอยู่แล้วมันมีเฮ้ยมีศพ
ไม่ใช่
โอ้ระบบล่มแล้วมั้งเนี่ย
ด้วย ต้องระบุศพด้วยนะครอบ
ไหน โอ้โห
เอ้ยเอ้ยหน้าจอน่ะอะไรวะ
ไหนไม่มีอะไรเลย
ตรงนู้นน่ะไกลๆอะตรงหนังสืออะ
นั่นโทรศัพท์
มันมี
โทรศัพท์ไหมอ่ะ
มันมีรูปคนมันเกี่ยวปะวะปกติมันไม่มีรูปคนไม่ใช่เหรอ
ไม่มีมีมีรูปคนมีอยู่แล้ว
มี เห็น anomaly มีอยู่
อันนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยเชี่ยแขน
มีใครวะ
ไอ้แขนแขนมึงไล่ไปไหมมึงไล่ไปไหมไม่ไปมันพุ่ง
ไอ้
เดี๋ยวคราว
มานะ
มันคือ ghost
นี้หน้าโผล่นะระวัง
มันคือ ghost แน่ๆเพราะว่าถ้ามันเป็นศพปกติมันจะต้องเขียนว่าเป็นศพ
ศพมันต้องไม่ขยับ
เอออ้าว
อ่ะไม่ใช่เห็นไหม
เอ้ยอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้เป็น bedroom
ไอ้เหี้ย
ส่งผิดห้อง
ดูดิ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน bed
โอเคแบง
ไม่มันเป็น intruder เหรอ
Intruder ผู้บุกรุก
ผู้บุกรุกเหรอ
อ่ะ
อืม
ไม่ใช่
สรุปเป็นอะไรเนี่ย
มันมีอะไรบ้างอ่ะไหนดูสิ
ดู
เนี่ยก็ bedroom
ไม่มึงดู anomaly ไทยดิมีอะไรบ้าง
มันมี camera corpse door extra ghost go checking
เชงกิ้งมันคืออะไรอ่ะเขย่า
เขย่าโอ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ยเฮ้
เฮ้ย
this is bad
มึงรู้อย่างหรือยังว่าทำไมกูถึงตกใจตอนแรกเนี่ย
เฮ้ย
everyone find them
ไอ้เหี้ยมันมี
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
เอ้า
Hey you
มึงไม่ใช่ศพเหรอแล้วมึงเป็นอะไรอะ
object เกินป่ะลอง extra object ดิ
Object
ตามเจ
เออมันเป็นอะไรวะ
เออเดี๋ยวนะโบกมือขนาดนั้นไม่ไปเอา extra object จริงดิ
ก็ไม่แน่นะ
อืม
เออมึงเป็น extra object จริงด้วย
เห็นไหมกูบอกแล้ว
นั่น
แปลว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแล้วแต่กูไม่ทันรู้ตัวด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดี
ห้องมืด ไม่ค่อยสว่างแล้ว
มันก็มาเฮ่อีกหรอก
Hey you
Finally awake
อย่าลืมพวกดูพวกเงาด้วยนะ
อ้าวจังหวะ เอ๊ะสมุดเล่มเหลืองมันอยู่ห้องนี้เปล่าวะ
ใช่ เออ ใช่ มี มี ของหาย มันคือกาลาด ใช่ ตอนแรกมันมีของ
กูว่าอยู่มันมีมันมีสมุด
มันมี
Yellow Book อยู่
มันมีตู้ทางแถบเลยบอส
มันมี Yellow Boy อยู่กูจำได้กูจำพ่อหนุ่ม Yellow Boy กูได้
ๆนั่นถูก
เกลียด
เหี้ยรูปไม้ขีดไฟ
กูเกลียดการหยิบมากเลย
เหี้ยมาก
เฮ้ยภาคนี้มีสีให้ความตื่นเต้น
อืมใช่ใช่หมายถึงว่าภาพตอนพบพวกสิ่งผิดปกติอะภาคหนึ่งทำดีกว่า
เออมันมีเฮ่ยูด้วย
ภาคหนึ่งบางทีมันก็วิ่งมาแล้วก็สั่น
เดี๋ยวเจอพี่พี่สาวอีกเหรอ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่คิดอะ
อะไร
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มันหันหน้ามาทางนั้นเหรอ
ซ้าย หันมาทางนั้นแหละ ไม่แต่กูตกใจเมื่อกี้ตกใจทางซ้าย
ใช่เหรอ ไม่ไม่ไม่เก้าอี้ขาวอะตรงสวนอะ
ก็เออ เออใช่ กูว่ากูเห็นอะไรขยับนะ
เก้าอี้ขาวทำไมมันหันหน้าแปลกวะ
Cam yard hallway study yard outside
แคมยาร์ดน่ะเออ
object movement อ่า
เก้าอี้ทำไมมันหันแปลกตัวเดียวกูก็ว่าอยู่
อืม
ใช่ เนี่ยกลับมาละ
เออกูจำได้มันมี Yellow Boy อยู่
แก้วมีสามแก้ว
เก้าอี้เห็นไหมกูบอกแล้ว
อืม
Yellow Boy
แบบใหม่จำไม่ได้แล้ว
แปลว่ามันจะมีแค่หายกับของหายแล้วส่วนใหญ่
เดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยดิพี่
นะ
ห้องน้ำมันมีขวดแดงอยู่ตรงสามเหลี่ยมอยู่แล้วใช่ไหม
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่โอเค
ใช่ ที่ว่าจะมีพี่กล้ามมาเบ่งกล้ามใส่อ่ะ ไอ้ยี่ห้อนั้นนั่นแหละ
มันดูยากขึ้นมันไม่มีอะไรขยายใหญ่แบบตอนนั้นแล้วอะ
อืม
อ้าวชิบหายแล้ว
Game over โอเค
โอเค
It's over
it's over too many anomaly you fail This is too
มึงพลาด
Nothing we can do now.
nothing we can do now you will die.
You will die. You will die. I will die.
จบ
เหี้ยอะไรเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
กูขำเพราะว่า you will die you die I will die
ลุย
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จำรูป